ที่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้นี่ มีสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยที่ชุมมากนะ คือแมวน้ำ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ก็มีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีไม่น้อยเหมือนกันนะคือปลาวาฬ และปลาวาฬบางชนิดนี่ มันตามล่า แมวน้ำนะเพราะแมวน้ำนี่เป็นอาหารโปรดของมันเลย ปลาวาฬนี้ เรียกว่าออก้านะหรือปลาวาฬเพชฌฆาต เวลา แมวน้ำเนี่ย ลงน้ำไปหาเหยื่อเนี่ย มันต้องระวังนะไม่ใช่ว่าจะไปสนใจแต่ปลาอย่างเดียวที่จะกินเป็นอาหาร มันต้องระวังปลาใหญ่นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เรียกว่าปลาแล้วคือวาฬนะ แต่ว่าเราก็ยังคุ้นนะเรียกว่าปลาวาฬปลาวาฬปลาวาฬออก้านี่มันก็จะ กิน แมวน้ำได้ โดยเฉพาะเวลาที่แมวน้ำนี่ลงน้ำ สถานที่ที่ปลอดภัยของแมวน้ำคือ อยู่บน น้ำแข็งหรือแผ่นน้ำแข็ง ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นี่มันมีแผ่นน้ำแข็งนะที่ ใหญ่นะกว้าง แมวน้ำอยู่บนแผ่นน้ำแข็งนี่ก็ ปลอดภัย แต่ว่าก็ไม่แน่เสมอไปนะเพราะว่า ก็พบว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ในขั้วโลกใต้นะ แมวน้ำเนี่ยแม้ว่าจะอยู่บนแผ่นน้ำแข็งนะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยนะจากออก้าหรือปลาวาฬเพชฌฆาต มันมีคนถ่ายทำคลิปนะเราพบว่าเนี่ย สมมติว่ามีออก้าตัวหนึ่งเนี่ยไปเจอไปเห็นแมวน้ำเนี่ยอยู่บนแผ่น น้ำแข็งเนี่ย สิ่งอย่างอย่างแรกที่มันทำคือไปเรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมา มาหลายตัวเลย เรียกมาทำไมนะเพื่อมาช่วยกัน ช่วยกันยังไงช่วยกันเอาแมวน้ำเนี่ยลงมาจาก แผ่นน้ำแข็ง มันทำยังไงนะ อย่างแรกที่มันทำคือมันก็จะพร้อมใจกัน ขยับเขยื้อนหาง เป็นจังหวะเลยนะพร้อมกันเลย เพื่อทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำคลื่นใต้น้ำเนี่ยมันก็แรงพอที่จะไปกระทุ้งกระแทก แผ่นน้ำแข็งเนี่ย ให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆก็กลายเป็นว่าน้ำแข็งแผ่นใหญ่ที่ แม่น้ำ อยู่อย่างปลอดภัยเนี่ยตอนนี้มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเพราะว่าแผ่นน้ำแข็ง มันก็เล็กลงแล้ว พอแผ่นน้ำแข็งเล็กลงทำไงนะปลาวาฬก็จะ คล้ายๆกับช่วยกันดุนนะช่วยกันดันแผ่นน้ำแข็งที่แมวน้ำอยู่เนี่ย ให้ออกไปกลางทะเลที่มันโล่งๆหน่อย แล้วคราวนี้ก็พร้อมใจกันนะ ทำคลื่นคราวนี้ไม่ใช่คลื่นใต้น้ำแล้วแต่เป็นคลื่นเหนือน้ำเลย เพื่อจะซัดแมวน้ำเนี่ยให้ลง ให้ตกลงมาจากแผ่นน้ำแข็ง พอแมวน้ำเนี่ยอยู่ในทะเลอยู่ในน้ำเนี่ยคราวนี้มันไม่ปลอดภัยแล้ว แต่ปลาวาฬนี่ยังไม่ทำแค่นั้นนะ ยังช่วยกันเนี่ย ปล่อย ฟองอากาศ ต่างคนต่างตัวต่างคนต่างก็ปล่อยฟองอากาศเพื่อทำให้แมวน้ำนี่มึนงง เจอฟองอากาศรอบตัวนี่มันมึนงงนะ แล้วมันก็เลยไม่รู้วิธีป้องกันตัวป้องกันตัวไม่ได้แล้ว ปลาวาฬก็ได้ทีนะ งับ แมวน้ำ แล้วก็แบ่งกัน เป็นการงับ แมวน้ำโดยที่มันไม่เจ็บปวดเลยเพราะว่าแมวน้ำนี่มันงงแล้ว เพราะถ้ามันไม่งงนี่มันก็จะต่อสู้ขัดขืน ปลาวาฬก็อาจจะมีบาดแผลแล้วที่ถ้ามีบาดแผลแล้วเนี่ยมันก็รักษาตัวลำบาก พวกนี้มันเป็นความชาญฉลาดนะของ ปลาวาฬออก้าเนี่ยซึ่ง คน คนเราเพิ่งเห็นนะ ว่ามันฉลาดมันมีสติปัญญา มันไม่ใช่แค่รอให้แมวน้ำเนี่ยลงมาจากมันไม่ใช่แค่รอให้แมวน้ำเนี่ย ว่ายน้ำเพื่อหาเหยื่อนะ แม้จะอยู่บนแผ่นหินเออแผ่นแม่น้ำแข็งเนี่ยมันก็หาทาง ทำให้ แมวน้ำนี่ นะ ลงมาสู่ทะเลได้ แต่คราวนี้มันก็มีเหตุการณ์ประหลาดอีกอย่างนึงเกิดขึ้นนะ คือ มีคนพบว่าขณะที่ ปลาวาฬออก้าเนี่ยกำลังจะเล่นงานแมวน้ำด้วยยุทธวิธีอย่างที่ว่าเนี่ย ปรากฏว่ามันมีปลาวาฬอีกชนิดหนึ่งโผล่ขึ้นมา เป็นปลาวาฬหลังค่อมตัวใหญ่มาก มาเพื่ออะไรมาเพื่อขัดขวางการหาเหยื่อ ของปลาวาฬออก้า พูดง่ายคือมาช่วย แมวน้ำตัวที่กำลังจะ ตกเป็นเหยื่อ ก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะ ใช้โดรนเนี่ย ก็แปลกใจมากว่าปกติเนี่ยไอ้ปลาวาฬหลังค่อมเนี่ยมันไม่เคยอยากมายุ่งเกี่ยวกับออก้านะเพราะออก้าเนี่ยมัน มันชอบ นะ ชอบกินลูกปลาวาฬหลังค่อม ปลาออก้าตัวมันเล็กนะแต่ว่ามัน กินไม่เลือกนะแม้กระทั่งปลาฉลามก็กิน ลูกปลาวาฬหรือปลาวาฬหลังค่อมตัวเมียมันก็กิน เพราะมันสัตว์กินเนื้อ แต่ปลาวาฬหลังค่อมนี่มันไม่ได้กินสัตว์นะ มันไม่ได้กินสัตว์ใหญ่ แต่การที่มันโผล่มากลางวงเนี่ยนะ เขาก็เชื่อว่ามันมาเพื่อจะช่วย ช่วยแมวน้ำ เรื่องก็เป็น เป็นเหตุการณ์ที่น่าทึ่งมากนะเพราะไม่เคยมีใครเห็นนะ ปลาวาฬหลังค่อมนี่มา ยอมเสี่ยงอันตรายนี่ กลางวงออก้าเนี่ยเพื่อมา ช่วยแมวน้ำแต่ว่า กรณีนี้ช่วยไม่ทันนะ แมวน้ำมันอยู่ในปากของออก้าแล้ว แต่ที่แปลกใจคือออก้านี่มันไปคาบแมวน้ำมา แล้วว่ายตรงมา ที่ปลาวาฬหลังค่อมเหมือนจะบอกว่าเนี่ย ดูสิดูสินะ ฉันได้กินแล้ว นะแค่แค่มาเย้ยหยันว่าเนี่ยแกช่วยไม่สำเร็จหรอกฉันกินเรียบร้อยแล้วฉันจับมาเรียบร้อยแล้ว เออมันก็มี อ่าคล้ายๆว่ามี พฤติกรรมคล้ายๆคนเลยนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าปลาวาฬหลังค่อมเนี่ยมันก็ มีน้ำใจนะ อยากจะช่วย แมวน้ำที่ตกเป็นเหยื่อ ทั้งที่ก็เป็นคนละสายพันธุ์กัน สัตว์นี่มันก็มีน้ำใจนะบางทีมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่นึกถึง เพื่อนต่างพันธุ์นะ แม้เพื่อนพันธุ์เดียวกันมันก็นึกถึงเหมือนกัน แล้วบางทีมันก็นึกถึงแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะ อย่างไม่มีคลิปนะ ประเทศจีน ผู้ชายกำลัง กินไก่ย่าง จู่ๆหมา นะที่ตัวเองเลี้ยงไว้เกรฮาว มันก็มาเห่านะ มาเห่ามันก็ว่าขอส่วนแบ่ง นะ แถมยังคาบเอา นะน้ำอัดลมมาให้ด้วยคล้ายๆว่า เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องรางวัล เจ้าของนี่ก็ตัดแบ่งให้นะไก่ย่าง ให้ไปขาหนึ่ง หมาเนี่ย ได้ไก่ย่างก็ดีใจนะคาบขาเนี่ยไป ออกไปนอกบ้าน แต่ปรากฏว่าไม่ได้กินเองนะ เอาไปวางไว้ ตรงแผ่นหิน ไอ้แผ่นหินเนี่ยไปดูใกล้ๆปรากฏว่ามันเป็นแผ่นหินที่จารึก จารึกชื่อของ หมา ที่เคยเป็นเพื่อนที่ตายไปตรงนั้นเป็นสุสานนะเป็นหลุมฝังศพของหมา ตัวก่อนหน้านั้นนะ แล้วก็มีแผ่นหิน นะจารึก ชื่อแล้วก็รูปของหมาเจ้าของคงรักหมามาก นะตายแล้วก็ฝัง หมาที่รักไว้ ในสุสาน ในเขตบ้าน ถามว่าหมาตัวนั้นเนี่ยเอาไก่ย่างเนี่ยขาไก่ไปวางไว้ตรงไหนตรงนั้นทำไม ก็คงอยากจะให้เพื่อนกินนะ เพื่อนที่ตายไปแล้วเนี่ยอยู่ปรโลกเนี่ย เพราะคนจีนก็มีธรรมเนียมนะว่า ใครที่ตายไปเขาก็มีการเซ่นไหว้ เอาเป็ดเอาไก่ ไปเซ่นไหว้ให้กับ บรรพบุรุษ หรือคนรู้จักที่ตายจากไป หมาตัวนี้เนี่ยมันก็คงจะ เรียนรู้พฤติกรรมวัฒนธรรม ธรรมเนียมนะของเจ้าของ พอเพื่อนตายไปก็นึกถึงเพื่อนอยากให้เพื่อนได้ กินไก่ย่างมันก็เลยเอาไก่ย่างเนี่ย ขอจากเจ้านายมาให้ อันนี้มันอาจจะเป็นการแสดงก็ได้นะเพราะว่า หมาอาจจะไม่ได้มีความ คิดแบบนั้นจริงๆก็ได้ แต่เราเห็นแล้วก็เออ มันก็น่ารักดีนะแล้วก็เป็นไปได้นะว่า หมาจะมีความคิดแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้านึกต่อไปถ้าเป็นเมืองไทยนี่มันจะทำยังไงนะ เพราะคนไทยเราก็โดยเฉพาะชาวพุทธเราก็ไม่มีธรรมเนียมเซ่นไหว้ เราก็มีธรรมเนียมนะ นะทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ที่ล่วงลับ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ทำบุญอุทิศให้กับหมาแมวที่ล่วงลับ น่าคิดนะว่าถ้า หมาแมวที่เราเลี้ยงเนี่ยนะมันเห็นพฤติกรรมของคนไทยเนี่ย ก็อาจจะ เวลานึกถึงเพื่อนที่ตายจากไป อยู่ปรโลกก็อาจจะ อยากจะมาทำบุญ <laughs> อาจจะ เอาอาหารมาถวายพระ <laughs> แล้วก็ให้พระนี่ก็ ทำบุญอุทิศให้นะ พฤติกรรมของหมาจีนกับหมาไทยอาจจะแตกต่างกันนะเพราะว่า มาเรียนรู้แตกต่างกัน ที่จริงอันนี้มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องไกลนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็พบว่าสัตว์เนี่ย ต่างถิ่นต่างที่เนี่ยนะ มันมีพฤติกรรมแตกต่างกันไป อย่างเช่นภาษาเนี่ยเขาบอกว่า ปลาก็ดี เวลาหาคู่เนี่ยอย่างปลาคอสเนี่ยเวลาหาคู่เนี่ย มันจะส่งเสียง แต่เสียงที่ปลาคอสแต่ละที่หาคู่ใช้ในการหาคู่เนี่ยไม่เหมือนกันเพี้ยนกันนิดหน่อย จิ้งจอกก็เหมือนกันนะเวลาเวลา เวลาหอนเนี่ยก็แต่ต่างที่ต่างแห่งก็จะหอน เสียงเพี้ยนกันนิดหน่อย ลิงก็เหมือนกันนกก็เหมือนกันร้องก็แตกต่างกัน เหมือนกับว่ามันมีสำเนียงที่เพี้ยนหรือภาษาที่เพี้ยน คล้ายๆคนเราคนเราเนี่ย ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานพูดภาษาเดียวกันแต่ว่าสำเนียงมัน ไม่เหมือนกัน สัตว์ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ เรารู้เพราะว่าเขาใช้ เอ ไอ เนี่ยไปทำการวิเคราะห์ เสียงของสัตว์นานาชนิดพบว่า เสียงของสัตว์แต่ละ แต่ละที่เนี่ยซึ่งใช้ในการสื่อสารเนี่ยที่เราเรียกว่าภาษาเนี่ย มันแตกต่างกันมันเพี้ยนกันนิดหน่อย ปลาวาฬก็เหมือนกัน และต่อไปเราจะพบว่ามันมีพฤติกรรมอย่างอื่นที่มันแตกต่างกันไปด้วย นะ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ ไม่ใช่จากคนนะแต่ว่าจากกันและกัน หรือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนตามสถานที่ รวมทั้งการใช้วิธีการในการล่าเหยื่ออย่าง ออก้าที่ล่าเหยื่อด้วยวิธีที่ว่าเนี่ยนะ ในขั้วโลกใต้เนี่ย ก็เพราะว่ามีแค่ร้อยตัวเท่านั้นนะที่ทำอย่างนี้ได้แล้วก็เฉพาะออก้าในขั้วโลกใต้ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่รู้วิธีนี้ แสดงว่ามันมี มันเรียนรู้มันถ่ายทอด นะ และเป็นการเรียนรู้ที่ถ่ายทอดที่ขึ้นอยู่กับเฉพาะที่เฉพาะแห่ง ตรงนี้เราจะเรียกว่าวัฒนธรรมก็ได้วัฒนธรรมนี่มันเป็นเรื่องการ เรียนรู้และถ่ายทอด ไม่ใช่เป็นเรื่องของสัญชาตญาณอย่างเดียว นั่นภาษาของสัตว์เนี่ย พฤติกรรมในการหาเหยื่อ การหาคู่เนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องสัญชาตญาณล้วนๆนะมันมีการเรียนรู้ นะจากกันและกัน ก็เลยมีมีความเพี้ยนมีความแตกต่างกันแต่ละท้องถิ่น เพราะเดี๋ยวนี้เราก็เริ่ม คิดว่าเป็นไปได้ที่สัตว์ก็จะมีวัฒนธรรมเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่มีวัฒนธรรม อ่ะเตรียมรับพร ทิตังวติตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสิบอาการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ